สวัสดีค่ะ สวัสดีค่ะ สวัสดีค่ะ
น้องๆขอบคุณน้องๆ
สวัสดีค่ะสวัสดี
ขอบคุณน้องๆมากนะครับหนูจะกลับทางไหนดีลูกจะกลับทางไหนดีคะโอ้โห
ขอบคุณนะคะ และนี่คืออนันต์อันวานะคะ
ครับผมสวัสดีครับ
สวัสดีค่ะ
แม่
ปกติเราจะเห็นเข้ามาพร้อมกับแดนเซอร์ที่
ท่าเต้น เป็นวัยรุ่นเป็นผู้ใหญ่หน่อย
เป็นผู้ใหญ่หน่อยโตหน่อยก็ทุกทีจะเล็กสุดวันนี้โตสุดเลย
วันนี้เป็นอะไรก็ไม่รู้
ของพี่อ่ะ เอาว่าเดี๋ยวนะ อ้อมว่าเขาเลือกเพลงมาถูกจริงๆเป็นอะไรก็ไม่รู้
วันนี้น้องอะไรก็จะอยู่กับเราตั้งแต่ต้นจนจบรายการนะครับแล้วเรา
ค่ะ ในช่วงของ
ฮัลโหลซีนะครับ
สนับสนุนโดย ทเวล plus Roll On มันใจมันใจสุดสวิงเอาให้น้อง
หนึ่งของน้องอนันต์อันวา
นะคะสีคนแรกมาในตู้ของ
เดี๋ยวค่อยซองเลยค่อยซอง
Roll On ทเวล plus นะคะมั่นใจมั่นใจสุดสวิง
ครับ
คนนี้ถ้าเจอรูนี่จะจะมองเห็นไหมเนี่ย
อ่าเดี๋ยวให้ซีนะครับส่งเสียงทักทายหน่อยครับหนึ่งสองสาม
กังไก่ไข่ผ้าไหมไข่หนึ่งใบสองบาทห้าสิบ
อ่า
อ้าวไม่ก่อนค่ะ
อ่าฟังคำใบ้ลูก
คนในตู้นี้นะคะ บอกว่าน้องอนันต์เนี่ยเป็นเด็กขี้เกียจ
เออโอ้โห
โอ้ยเข้ามาเถอะเข้า
เฮีย come on เฮีย
อย่าเพิ่งอย่าเพิ่งอย่าเพิ่ง
เดี๋ยว เดี๋ยวค่อย come on เดี๋ยวค่อย come on
อย่าเพิ่ง เดี๋ยวตู้พัง
อ่า อ่าน้องอนันต์ขี้เกียจยังไงครับซี
เวลาแม่บ้านไม่อยู่ อนันต์ จะขี้เกียจล้างจาน
โอ
Oh, bullshit.
้โอ้ my god โอ้ยเดี๋ยวก่อนใจเย็นใจเย็น
ยัง ยัง โอเคโอเคโอเคอยากรู้แล้วหมุนตู้เลยนะ
อยากรู้หมุนตัว
Athena!
วันนี้เราก็จะฝึกภาษาอังกฤษกันประมาณนึงนะคะภาษาอังกฤษเริ่มปนมาแล้วทั้งสามแผ่นป้ายนะคะมีน้ำส้มร้อยเปอร์เซ็นต์ตรามาลีดื่มน้ำผลไม้ดื่มมาลี
ผมจะอ้วกนะครับ
อิเล็กเวิลผลิตภัณฑ์เครื่องใช้ไฟฟ้าคุณภาพอิเล็กเวิลสร้างสรรค์คุณภาพเพื่อคุณและคอมมี่นะคะสื่อสารมั่นใจกับอุปกรณ์โทรศัพท์มือถือคอมมี่แบตเตอรี่คอมมี่ก้อนเดียวอยู่นาน
อืม อ่าต้องเลือกครับ
หนึ่ง อัน
you have to choose เลือกอะไรดี
นี่สูงไปก็เลือกกันนี้
เลือกอันนี้นะครับ Elect World
ข้ออ้างดีอะ
Please
รูเล็กนิดเดียวได้ส่องอย่างเดียวนะครับอ่าหมุนตู้
รู้เลยนี่และข้างในมันมัน ข้างในมันอุดไว้แล้วด้วย
อ่าเอาตาเข้าไปแหย่เลย
เฮ้ยเดี๋ยวรอดมันต้อง
อ่าสิบวินานเขาส่งนะเขาส่งหนูด้วยล่ะ
เห็นอะไรไม่ได้มัน
มันมืดฮะ
ปาก
อ่าหมดเวลา
ลิ้นใคร
ลิ้นไข่
มาลิ้น
อ่าเดี๋ยวเดี๋ยวลุงใบ้ให้เป็นคนที่สนิทกับหนูมาก
โอเค
อ่า เป็นผู้ชาย
รู้แล้ว
รู้แล้วเหรอ
น่ะรู้แล้วเป็นไงล่ะ
รู้แล้ว รู้แล้ว
ไงล่ะ เป็นไงล่ะลุง ลุงอะฮะหลานบอกรู้แล้ว
หลานหลานบอกเลยอ่ะเพราะงั้นหลานต้องทายแล้วครับว่าคนนี้คือใคร
คิดว่าต้องเป็นพี่จันนี่
พี่จอนนี่นะครับ
ถ้าเกิดข้างในเป็นพี่จอนนี่นะคะแน่นอนน้องอนันต์ได้ ห้าพัน บาทจากลุงเอ็มนะคะ
ครับผม เฮ้ยจากทเวลพลัส
หนึ่ง สอง
I knew you weren't going to Nathan's.
อุตส่าห์หลอกตอนเช้าผมไปหาเพื่อน
อ๋อออกจากบ้านพร้อมกัน
ครับผม
อ๋อเลยรู้เลยสิ
Mm.
และที่บอกว่าขี้เกียจในส่วนใหญ่เขาจะไม่ค่อยล้างจานเลยครับอาบน้ำอาบน้ำไม่ชอบอาบน้ำมั้ย
ก็ ทุกเรื่องฮะทุกเรื่องที่เอ่อเกี่ยวกับเอ่อความสะอาดฮะ
I knew right from the
วาย วาย เอามา
ตอบถูกนะครับคนแรกนะครับเดวิลพลัสมอบให้กับน้องอนันต์ ห้าพัน บาท
You suck! You suck!
นี่นี่ไม่ใช่รายการชกมวยชูป้ายขนาดนี้ยกที่สองผ่านไปเอา
I did that on purpose just to show that with you.
ชูป้าย ซะ
What? No, what?
No boy why what's the man Tell me
Wow.
เอาละครับขอเชิญคุณจอนนี่เข้าประจำที่นะครับตอนนี้ไม่มีคะแนนนะครับ
That's silent, no?
ผมไม่เล่นสิ
อ๋อเมื่อเช้าพี่จอนนี่หลอกมาใช่ไหม
อืม
พี่จอนนี่บอกไปหาเพื่อน แล้วคนต่อไปคิดว่าจะเป็นใครเนี่ย
อืม คิดว่าจะเป็น
ให้ทายเลยอ่ะ
ให้ทายเลย
ขอเสียงลำใจกันที่สองเลยครับ
มาในตู้ของแป้งหอมเย็น ทเวล plus นะคะมั่นใจมั่นใจสุดสวิงอัดซองอีกแล้ว
ซีครับขอเสียงทักทายหน่อยครับหนึ่งสองสาม
ไปโรงเรียนก็ไม่ไป ไปที่ไหนก็ไปสาย
อ่า รู้หรือยังรู้ไหม
No. เดี๋ยวก่อนเดี๋ยว
ยังไม่รู้นะครับอ่ามีคำใบ้ให้ถ้าไม่รู้
คำใบ้บอกว่ารู้ว่าน้องอนันต์นะคะมีรอยแผลเป็น
มีเหรอ
เออรอยแผลเป็นตรงไหนครับซี
นี่ก่อนเจ้าตัวยังไม่รู้เลยว่ามี
ที่หน้าผากครับ
รอยแผลเป็นที่หน้าผาก
ไหนอ่ะ
อ๋อ
ไหนคะ
อ๋อนี่ไงนี่อย่างนี้แหละครับที่เขาเรียกรอยแผลเป็น
เฮ้ย ที่อย่างนี้ใครก็รู้ดิอยู่ข้างหน้าผาก
ไหนลองลองทำหน้าผากธรรมดาดิครับ เออมันมีหนอนออกมาแล้วนะครับเนี่ย เอาล่ะหมดแล้วคำใบ้ของเราหมุนตู้
อ่าหมุนตู้ รู้แล้วอะดิ
เออคิดว่า
รู้แล้วสิ มีสามป้ายเหมือนเดิมนะคะน้ำองุ่นอิเล็กโบแล้วก็คอมมี่ค่ะ
เรื่อง
มามี่
คอมมี่นะครับคอมมี่รู้ข้างบนก็เลือกได้นะเรามีบันไดนะ
ไม่มีอะไรเลย
ไม่มีรูเลยลูกไม่มีรูครับ
ไม่มีอะไรเลย ใช้อีกหลายวัน
แม่ลุงลุงต้องใช้เป็นปีอ่ะ เป็นผู้ชาย รู้เรื่องเราดีรู้แล้วเหรออ่ะทั้งนั้นต้องทายมาเลยครับ
รู้แล้วทายมาครับ
เริ่ม
พี่ดีดี
พี่ดีดี
ไม่เป็นไรเดี๋ยวอันนั้นอยู่นี่
หนึ่ง
แม่คือจริงจริงคือจริง ถามเรื่องรอยแผลเป็นกันหน่อยดีครับพี่ดีดีครับ
นี่ครับ
เขาไปโดนอะไรมาครับ
อ๋อก็แบบเปเด็กไงฮะที่บ้านมีสองคัน
อ่าฮะ
จอนนี่ก็ผลักอันหนึ่งแล้วดี้ก็ผลักอันที่มีอันนั้นนั่งอยู่ข้างในแล้วเราก็วิ่งแข่งกัน
อ่า
แล้วของจอนนี่เบา
อ่าฮะ
เขาก็เลยวิ่งนำไม่ยอมอะผมผลักเลย
มันยอมบอกว่าใส่เลยเลย
ผลักผมผลักผลักแล้วมันจะได้วิ่งไปข้างหน้าแล้ววิ่งตามพอผลักไปมันก็ติดหินแล้วก็คว่ำไปข้างหน้า
กี่ขวบตอนนั้นอายุเท่าไหร่ครับ
แล้วตอนนั้นอายุเท่าไหร่อะคะ
อ๋อประมาณขวบเดียว
ขวบเดียว เออ
หน้าผากก็เลยบุบเนี่ยครับ
บุบเลยเนี่ย
แล้วผักบุบแล้วก็เลยกลายเป็นอย่างนี้ไปเลย
เออเป็นอะไรก็ไม่รู้
ถึงสอง
ข้อนี้ตอบถูกนะครับตัวเองพลัสมอบให้อีก ห้าพัน บาทครับ อ่าแล้วก็นั่น เอ๊
อ่า
ยกที่สองผ่านไปอ่ะ อ่าขอเชิญคุณ
ขอเชิญดีดีที่แท่นเลย
ดีดี้นะครับเข้าแท่นนะครับไม่มีคะแนนนะครับ
I knew that. I knew that tongue.
ขอเชิญซีคนที่สามครับ ไปดูซีคนที่สามกัน
เป็นเด็กนี่แรงดี
แรงดีแรงดี
มากับตู้ของคนรอทเวลพลัสมั่นใจมั่นใจสุดสวิงชอบจังเลยทำไมแรงดีอย่างเงี้ย
อ่าครับซีส่งเสียงทักทายหน่อยครับ
สวัสดีครับ
อ๋อสวัสดีครับ
อ่า ไม่ใช่พี่แล้ว
I know that I know that โอ้ เป็นไงล่ะเป็นไงอยู่อึ้งแล้วตอนนี้อยู่อึ้ง
สวัสดีค่ะแค่นั้นเหรอ
แค่นั้นเดี๋ยวมีคำใบ้ให้ครับ
แค่เนี้ย เขาบอกว่าคนในตู้นี้นะคะเขาเคยมีความสุขแล้วก็สะใจกับเวลาอนันต์จ่อยๆมาแล้ว
เรื่องอะไรครับอ่านมาฟังเรื่องเรื่องที่จ่อย
ครับผมผมก็ แกล้งอนันต์ให้อนันต์เต้นต่อหน้าผู้คนฮะแล้วอนันต์เขาก็เขินเขาเขินหญิงฮะผู้หญิงเยอะอนันต์เขาก็ไม่ค่อยกล้าเต้น
อ่า เขินนะครับไม่กล้าเต้นเวลาอยู่ต่อหน้าคนเยอะ
นี่นี่เขินเหรอที่เห็นเห็นแสดงอยู่เนี่ยผู้หญิงทั้งนั้นเลย ฮะ
แล้ววันนั้นแล้ววันนั้นพอบอกให้เต้นแล้วอนันต์เป็นยังไงบ้างครับซีไงบ้างครับซี
อันนั้นเขาก็เงียบๆก่อนครับแต่สุดท้ายเขาก็เต้นครับเขาอยากกลับบ้าน
เอาละหมุนตู้
ใครเนี่ย จะรู้ไหมอะคนเนี้ย
คราวนี้ไม่รู้แน่เลย
รู้ รู้อ่ะรู้รู้
คิดว่ารู้
มีน้ำแอปเปิ้ลนะคะอิเล็กเวอร์แล้วก็คอมมี่ค่ะ
เรื่องอะไรดีครับ เล็กเวิลด์
โอ้ยดีใจด้วย
รูนี้ไม่ได้ดูนะครับต้องเอามือล้วงเข้าไป อ่ะเวลาสิบวิครับล้วงเลยครับ
What an ugly hand! Ugh! Ugh! Where's your face?
อ่ะ
Wait, wait! เขากัดเว้ย
ถามหาหน้าว่าหน้าอยู่ตรงไหน
จะไปคลำอะไรเขาล่ะ
หน้าเขาอยู่ต่ำๆครับคนนี้เขายังเด็กอยู่
ทายว่า
อ่ะ ต้องทายนะครับว่าเป็นใครครับ
เจ อาร์ พี่ เจ อาร์
นี่
เจ อาร์
คิดว่าต้องเป็นพี่ เจ อาร์ด้วยนะ
พี่เจ อาร์ พี่ เจ อาร์ นะครับคิดว่าเป็นพี่ เจ อาร์ อ่ะมาดูกัน
เขายังเรียกแกเอาว่าพี่อีกเหรอเนี่ย
เออ ตอบแล้ว
ทำไมเจอาร์โตเร็วอย่างนี้
ทำไมเจอาร์โตได้ขนาดนี้เนี่ย
สวัสดีนะคะ
ครับสวัสดีครับ
สวัสดีครับ
นี่ครับ
พี่แอลท่าเมื่อกี้ใหม่ที่เจอาร์ชวนอะไรเปิดประตูมาพี่แอลเห็นหน้าน้องอ่ะ
ไม่ได้ไม่ทันได้เห็นนะครับอยากรู้ว่า เจ อาร์ จริงๆหรือเปล่าเหมือนกัน โอ้
Dead.
พลาดไปข้อนี้จ่อยเลยจ่อยเลย
จอย จอยอายดิ
เขาเป็นคนขี้อายกับผู้หญิงเหรอครับอายผู้หญิง
ครับก็ไม่อายไหม
No.
ก็ไม่ค่อยอายเท่าไหร่ครับวันนั้นวันนั้นผมพูดสคริปต์ผิดเยอะด้วยแล้วก็ต้องให้น้องเขาเต้นเอาน้องเขาเต้นบ่อยเยอะมากเยอะจนแบบเออพี่เหนื่อยแล้วพักก่อนได้ไหมอะไรเงี้ยแล้วคนคนจะมามุงดูเยอะมากนะฮะ
อ่า อ่าฮะ
ทำไมอ่ะ
Come here. Come here. Come on. You're dead, man.
มีครูมี
You're dead, man.
มีครูมีครูป๋าแล้วเกิน
มีขู่เล็กน้อยนะครับข้อนี้ตอบไม่ถูกนะครับเพราะฉะนั้นน้องหมอกนะครับรับไปหนึ่งคะแนน
ได้ไปหนึ่งคะแนน
อดได้ไปเลยนะครับ ซีรับเสียงเราในวันนี้โอ้โห
เป็นคนแบบนี้
แหมวิ่งพลาดเลยในช่วงหน้าแอบดูซีครับดูสิครับว่าเรื่องราวของเขาจะเป็นอย่างไรสักครู่เดียวครับ
กับลุงเอ็มนะคะ กลับมาในช่วงของช่วงจับซีนะคะสนับสนุนโดยบริษัทมาลีซัพพลายหนึ่งเก้าเก้าสี่จำกัดผู้จัดจำหน่ายน้ำผลไม้ตรามาลีดื่มน้ำผลไม้ดื่มมาลีเอาไปซ่อน
เอาครับกติกาของเรามีดังต่อไปนี้นะครับต้องมาจับรางวัลเลยชักเห็นชักเห็นอ่ะเดี๋ยวน้องอนันต์จับหน่อย
โอเค
เดี๋ยวเขาเดี๋ยวให้พี่เขาโยนขึ้นไปให้
ไม่ต้องโยนยัง โยนโยนไม่ต้องสูงเอาสูงหรือไม่สูง
อะไรก็ได้
เย้
ขอบคุณครับ
อ่า มาแล้ว
ผู้โชคดีนะคะลุ้นหนึ่งหมื่นบาทคือคุณนิรุตภาคโพจังหวัดนครปฐมค่ะ
อืม ขอยกขอไหนลงลิ้นใส่
ลุงกระใส
มา ตอนนี้นะครับมาจับแบบ ยี่สิบห้าเปอร์เซ็นต์แล้วกันนะ
เออ ทีมงานทีมงานช่วยเรียกหนึ่งเก้าหนึ่งหน่อยฮะเอาโจรกลับไป เอาโจรกลับไปคุกหน่อย
มานี่แล้วจับหนึ่งใบ โอ้โหมองไม่เห็นลุงขอโทษอ่ะเอาคืนไปเอาแว่นลุงมาเนี่ย อ่ะมาจับใหม่ ฮึบ โอ้โหเห็นได้ทันทีเลยคราวนี้ ยี่สิบห้าเปอร์เซ็นต์ นะครับเด็กชายชิดชนนะครับรังสีโอภาสจากจังหวัดพิจิตรครับ
วันนี้นะคะมีคนนครปฐมหนึ่งคนคนพิจิตรหนึ่งคนลุ้นกันว่าใครจะได้หนึ่งหมื่นนะคะน้องอนันต์จะเป็นคนเลือกไข่
ครับผมต้องมาเลือกไข่ครับจะเลือกใบไหนดีครับ
หนึ่งสองสามสี่ครับ
เบอร์ใบ
No, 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 no.
no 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 โอ้ no อ๋อเอาใบไหนหนึ่งใบครับเอาชั่งน้ำหนักอ่ะชั่งน้ำหนัก
เอาใบนี้
อ่าใบนี้นะเดี๋ยวค่อยเปิดต้องให้ลุงป๊อกก่อนสิ
โอ้โหไงล่ะ ไงล่ะ
เจ๋งอ่ะเจ๋งอ่ะ เป็นแบบ ยี่สิบห้าเปอร์เซ็นต์ นะครับเด็กชายชิดชนนะครับก็มีสิทธิ์ลุ้นหนึ่งล้านบาท
ตอนนี้ได้แน่ๆหนึ่งหมื่นและนะคะคุณนิรุตภาคโพคุณได้รับพี่กิมเลงของเราไปนะคะ
ครับผมแล้วก็ส่วนน้องอนันต์นี่เรามีน้ำผลไม้ตรามาลีมอบให้ อ่าแต่ยังไม่มอบให้ตอนนี้ เดี๋ยวจะไม่จัดรายการกับเรา เอาละครับเจ้านี้แอบดูซี่หนึ่งทางด้านนู้นเลยครับ สนับสนุนโดย
ผลไม้กระป๋องตรามาลีคงคุณค่ามาตรฐานผลไม้ไทยค่ะ
ครับผม
รู้จักไหมผลไม้ไทย
ฟรุตฟรุต มาดูที่แท่นต่างๆกันบ้างครับ
ชอบอะไรเป็นพิเศษ ค่ะจอนนี่นะคะสนับสนุนโดยห้างแว่นท็อปเจริญศูนย์รวมแว่นตาชั้นนำที่ได้มาตรฐานห้างแว่นท็อปเจริญทั่วถิ่นแดนไทยทุกสาขาน้อมรับใช้ท่าน
มีศูนย์คะแนน
ส่วนดีดีนะคะอยู่ในท่านที่สองสนับสนุนโดยคลื่นลูกใหม่หอมสะอาดกว่าสเปรย์ปรับอากาศแอร์เฟรชผลิตภัณฑ์ใหม่ของแว็กซี่มีหลายกลิ่นให้เลือกมี
ศูนย์คะแนน
Give me five, Rob! ศูนย์คะแนน
แถวบ้านแถวบ้านแถวบ้านเรียกเยาะเย้ยนะฮะและท่านที่สามน้องหมอกนะคะสนับสนุนโดยเอสโตรจีน่าเบลสครีมและไอเจลสกัดจากกวาวเครือเพื่อความเต่งตึงของทรวงอกทรวงอก
สวงอกครับสวงอก
และรอบดวงตาโทรโทรหกสี่ห้าศูนย์สี่ศูนย์ศูนย์น้องหมอกมีหนึ่งคะแนน
หนึ่งคะแนน
แล้วก็ให้อันนั้น give me five.
Come on, give it.
อะไรเนี่ยอะไร
ช่วงแอบดูซีหนึ่งนะครับจะให้ซี ทั้งสามนะครับไปดูว่าซีรับเชิญของเราเจอเหตุการณ์อย่างไรกันบ้างนะครับแอบดูซีหนึ่งเหตุการณ์ที่เกิดที่ห้างสรรพสินค้าแห่งหนึ่ง วันที่น้อง อนันต์อันวาไปเล่นโรลเลอร์เบลด
อืม ใช่แหละ
จริง
สอนยากไหมคนแก่นี่สอนยากไหม ไปไปสอนไปสอนเขาเล่นโรลเลอร์เบลดไม่ใช่ครับ
ก็ยากนิดหน่อยครับเขาล้ม ปิ๊กแป๊กแล้วก็ฮันนันคิดว่า แต่อะไรขึ้นมันง่ายไป แล้วก็
โอเค แอบดูที่หนึ่งนะครับมีชื่อตอนที่ชื่อว่าซิ่งซิ่งกันไหมลุง
What a bad thing.
นี่นะครับโอ้โห นี่โอ้โหล้มเลยโอ้นึกว่าเจ๋งนะ
เดี๋ยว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 
นี่นะครับคุณลุงคนนี้นะครับจะสอนให้น้องอนันต์สอนให้นะครับ
And I keep looking at the camera.
มากับแฟนสาวลุงมากับแฟนนะ เนี่ยคนนี้แฟนเขา
อ๋อนึกว่าลูก
ไปไปนี่ไปลุงเดี๋ยวลุงล้มระวังนะแล้วก็
เริ่มต้นก็ให้เกาะเด็กไปก่อนนะครับ หนักไหมครับน้องอนันต์ลุงหนักไหม
เอาลุงเอ้ย
แล้วหนูเมื่อยไหม ล้มอีกแล้ว
เอาลุง
แล้วที่สอนอะไรครับต้องให้เข่าเข่าลงกับครับเวลาล้ม
หนูเล่นให้ลุง รอบนี้
คุณลุงก็บอกว่าหนูลองเล่นให้ดูลุงดูสิ
ประคองตัวแล้วก็วิธีการเลี้ยวใช้เท้าแบบนี้ลุงจะนั่งดูนะ โอ้ลุง
ก็ไปเลยนะครับ
เอาท่าเด็กหน่อยท่าเด็กหน่อยอ่า
โอ้โห ก็มาสอนลุงใหม่ สอนให้ทำขาเหรอครับต้องตั้งขาตรงๆป่ะ โอ้โห
ลุง acting
ได้ป่ะ
น้องอนันต์ก็เกาหัวตามระเบียบนะครับ สอนยากสอนยากจริงๆนี่แฟนคุณลุงก็เข้ามาดูแลนะครับ
อันนั้นนึกว่าลูกหรือแฟนนั่นแหละ
ไม่รู้
คิดว่าเป็นน้อง
คิดว่าเป็นน้อง ก็มีเพื่อนๆของอนันต์เข้ามาดูนะครับ
พาพาขึ้นไปตรงนี้ก่อนเดี๋ยวขอตัวครับนะเดี๋ยวหนูสอนลุงใหม่นะ
เดี๋ยวคุณลุงขอตัวไปพักนิดนึงเดี๋ยวสอนกันใหม่เดี๋ยวสอนลุงใหม่ลุงขอพักเหนื่อยก่อนนะ
พาไปที่โต๊ะเลยครับเดี๋ยวพาไปที่โต๊ะเลย
โอ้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 เจ็บโอ้โห
I didn't know they could see everything.
เบาๆท่าเราปฏิบัติดูแล take care take care take care นิดนึงอ่า เออ
มีภาพอันนั้นค่ะ เมื่อกี้
take care take care นิดนึง
ไม่เมื่อกี้ล้ม
เดี๋ยวแป๊บนึงเดี๋ยวก็ไปซ้อมเดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวสอนลุงแป๊บนึงก่อนพักพักหน่อยพักหน่อยพักหน่อย
พักก่อนนะครับเดี๋ยวมี
อ่า
ผ้าเย็นนี่
เดี๋ยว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 
น้องอนันต์เราก็ช่วยเต็มที่ช่วยเหลือคุณลุงเต็มที่อยากให้คุณลุงเล่นเป็นนะครับ
เดี๋ยวเดี๋ยวนิดนึงนะขอบคุณมากเลยครับขอบคุณมาก
ก็จะดมยาดมนี่นี่มีซับหน้าให้ด้วย
ลักษณะ take care
Hey man, I, I knew the gong was there. โอ้ยมันทำดิน
เอาลุงพร้อมไหมครับเดี๋ยวอนันต์จะอีกสักเที่ยว
จะไหวแล้วคะเนี่ย
อ่าเดี๋ยวขอภาพสวยๆเอาไว้
ขออีกนิดนึงนะแฟนสาวก็เป็น
โอ้โหลุงลุงพร้อมไหมครับเนี่ย
He wasn't even going this fast.
จะไหวไหมคะเนี่ยระวังตัว
ไหวสิเธอ
ดูอีกทีนึงนะ
แต่ลองทักไปแต่
ระวังระวังนะคะ
ค่อยๆไปนะครับ
ไหวไหมคะ
เออไอ้หนูนี่มันสอนเก่งเนี่ยก็ท่านี้
ล้มอีกนี่พาน้องนั้นล้มไปด้วยเลย
ตากล้องไม่เกี่ยวก็ล้มเลย
อันนั้นเป็นไรบ้าง
ตากล้อง acting ตาม
ว่าไงลุงอ่ะ
เราเริ่มกันใหม่มั้ยเรามาเริ่มกันใหม่ เออล้มอีกแล้ว
โอ้ยยังไงลุง
ไหวไหมคะเนี่ย
ดีนะแฟนสาวเริ่มเป็นห่วงอันนั้นก็เริ่มยังไง
ยังไม่ได้เก็บภาพเลย
จริง
อ่ะไหนลองคุยกันก่อน เอาไงดีอ่ะผมก็ได้ไม่เก็บภาพเลย
ผมยังสู้ได้มันยังไม่เป็นเป็นอะไรมากมาย
ล้มหลายครั้ง
ไม่เป็นไรนะ
ๆนี่ก่อนหลังว่ายน้ำเกิน ล้มอีกแล้วล้มอีกแล้ว
พักก่อนไหมลุง
พักก่อนไหมคะ
ยังมีต่อว่านะครับ